สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เป็น วัน อาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ เวลา เก้านาฬิกาหกนาทีนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้คือวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกแปด นะครับ เราได้มากาง บ้านน้อยบนรถของเรานะครับ เราได้มาแคมปิ้งที่ อำเภอเชียงคานนะครับ จังหวัดเลยนะครับผม แล้วก็ แวะไปที่ แก่งคุดคู้ก่อนนะครับ เดินซื้อของฝากอะไรต่างๆเรียบร้อย แล้วเราก็ ดูใน ลานกางเต็นท์ต่างๆนะครับ เราก็เลือกที่ปู่สันย่าติ้งนะครับ ก็ห่างออกมาจากแก่งคุดคู้น่าจะ ห้าหก กิโลนะครับ ก็ ที่นี่ก็มี ทั้งที่พัก นะครับ ที่พักในภาพนี้ก็หลังละ พันห้าร้อย นะครับผม สาเหตุที่เราเลือกที่พักด้วยเพราะว่าเรามี ทีมงานมาด้วยอีกคันหนึ่งมีเด็กเล็กนะครับ แต่ว่าเราเองก็นอน อยู่ในบนรถบ้านน้อยบนรถของเรานะครับ ค่าบริการสำหรับ กางเต็นท์เขาก็คิดแบบเดียวกันนี่แหละครับ เรานอนบนรถก็คิดคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็เราใช้ ไฟฟ้าสำหรับ ใช้งานทั่วไปนี่แหละครับ ชาร์จแบตมือถือ ต้มกาแฟอะไรพวกนี้นะครับ ก็คิดเพิ่มอีก หนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ อยู่ติด แม่น้ำโขงเลยนะครับผม นี่ครับบรรยากาศดีเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็เป็น เมื่อเช้านี้อากาศเก้าองศานะครับ เราได้เห็นเลขตัวเดียวแล้วนะครับ ค่อนข้างอากาศเย็นเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย ต่อคืนนะครับ ก็หลังใหญ่ อยู่ได้หลายคนนะครับ แล้วก็มีบริเวณ เป็นส่วนตัวนะครับ เห็นว่ามี มีคืนละแปดร้อยก็มีนะครับ แต่เป็นหลังเล็กนะครับ แล้วก็มีคน จองไว้แล้วนะครับผม ก็เหลือแค่หลังนี้ เราก็เอาหลังนี้แหละ เพราะว่าเราก็มาหลายคนด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้ที่พักแล้วก็ เล่นอยู่ที่พักซ้อมกีตาร์สักชั่วโมง นะครับ ชมวิวทิวทัศน์แล้วก็มาเดินเล่นที่ ถนนคนเดินนะครับผู้คนเยอะมากเลยนะครับเมื่อคืนนี้ ก็สรุปได้ว่าถ้าเป็น ช่วงนี้นะครับช่วงอากาศเย็นๆแล้วก็เป็นคืนวันเสาร์นะครับโอ้ผู้คนเยอะมากเลยทีเดียว นี่นะครับในช่วงเช้าๆเราก็นำเอากีตาร์ ช่วงนี้เรากำลังเห่อของใหม่นะครับเพราะว่าเราได้กีตาร์มือสองมา ใหม่ๆไม่ถึงอาทิตย์นะครับ เป็น Fender Telecaster American Standard นะครับมีการเปลี่ยนปิกอัพเป็น Seymour Duncan Set นะครับของ Vintage Stack นะครับผม ของใหม่ก็น่าจะ ปิกอัพนี่น่าจะอยู่ตัวละ สามพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ แล้วก็มี Bigsby ด้วยนะครับก็คือคันโยก คันโยกตัวนี้ก็เช็คใน eBay ก็ประมาณ หกเจ็ดพัน บาท นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกีตาร์ตัวนี้ ที่โมไปนี่ก็ ใช้งบประมาณสัก ถ้าเป็นของใหม่เลยนะก็หมื่นสี่หมื่นห้านะครับผม รวมสิ่งของต่างๆนะครับผม สำหรับบรรยากาศยามเช้านี่ก็ดีมากนะครับมีที่ให้เราเดินริมแม่น้ำโขง สบายสบายเลยทีเดียวนะครับนี่เด็กๆก็มาเดินริมแม่น้ำโขงได้ สบายสบายเลยนะครับ เป็นบรรยากาศดีแต่เมื่อเช้านี่หนาว ค่อนข้างหนาว โชคดีที่ไม่มีลมนะครับผม ถ้ามีลมด้วยนี่โอ้โหคงจะสุดยอดจริงๆเลย ครับผมก็อากาศดีนะครับ สำหรับลาน กางเต็นท์ที่นี่ ที่เราเลือกที่นี่นะครับเพราะว่าเราก็ดูใน Google Map นี่แหละครับมันก็มีทั้งที่พักแล้วก็ เป็นลานกางเต็นท์บอกอยู่ใน ในแมปเลยเราก็เลยเลือกนะครับ ส่วนในจุดอื่นๆก็ ไม่ชัดเจนว่า เป็นลานกางเต็นท์อย่างเดียวมีห้องพักด้วยหรือเปล่า หรือบางลานก็มีมีห้องพัก แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นลานกางเต็นท์ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมวันนี้ก็ ฝากไปถึงว่า ทาง ผู้ประกอบการเนาะ ถ้าบอกได้ละเอียดนี่ก็จะดีมากๆเลยนะครับว่า อันนี้เป็น ได้ทั้งสองอย่างมีภาพอะไรด้วยนี่ก็จะขอบคุณมากเลยทีเดียวนะครับ ครับผมห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกสบายนะครับสำหรับท่านที่จะมา กางเต็นท์นอนหรือจอดนอนในรถนี่ก็ ก็ควรที่จะโทรมาจองก่อนนะครับเพราะว่าพื้นที่จะไม่ได้ มีพื้นที่ใหญ่โตแบบ แถวริมเขื่อนอุบลรัตน์ที่เราไปบ่อยๆ นะครับ อันนี้ อาจจะ เต็มได้นะครับหรือที่จอดรถก็อาจจะ รองรับได้ จำนวนจำกัดนะครับผม แต่ว่าพื้นที่ก็ ดีเลยทีเดียวนะครับ มีพื้นที่ ให้เรากางนอน จอดนอนได้ก็เรียบดีนะครับ นะแล้วก็ แต่ก็ต้องควรจะติดต่อมาก่อนนะครับทางเพจหรือทาง แมปอะไรก็ลองเสิร์ชดูนะครับ เราเองก็เพิ่งเคยมาครั้งแรก นะครับ ก็เท่าที่เราสำรวจดูเส้นทางที่จะมา อำเภอสังคมเนี่ยแหละครับ รู้สึกว่าจะมี จุดที่สามารถให้จอดนอนได้อยู่บ้างนะครับผม ก็น่าจะมีหลายจุดอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเรา นะครับ จุดที่เราเห็นอีก ก็อาจจะเป็นแถว ที่ว่าสถานีตำรวจหรืออะไรเงี้ยนะครับ ที่เห็นว่าเขาไปกาง นอนฟรีกันหรืออะไรเงี้ยนะอ่าอันนั้นเราก็ เห็นป้ายเข้าไปอยู่นะครับแต่ว่าเรา ครั้งนี้เราไม่ได้เข้าไปนอนที่นั่นนะครับเพราะว่าเรา ก็อย่างว่าเรามากับ ครอบครัวเนาะ เราก็ต้องต้องมีห้องพักอีกห้องหนึ่งนะครับคอนเซปต์มันเป็นอย่างนั้นนะครับผม อ่าอันนี้ก็เลยมาตามนี้นะครับ ครับผม ในประเด็นต่อไปนะครับ ครับผมในประเด็นต่อไปนะครับ การกางนอนบ้านน้อยบนรถของเราก็เป็นคืนที่ หกสิบสามแล้วนะครับ ตั้งแต่เราซื้อมา ปีแรกเรานอนได้ห้าสิบคืนนะครับ ปีที่สองนี้ ก็น่าจะเป็นพฤศจิกาธันวา สองเดือน สองเดือนนะครับ ประมาณสองเดือน ครึ่ง นะครับสองเดือนครึ่งนี้เราก็ สองเดือนครึ่งนะ ก็คือเดือนที่สามนี่แหละ ยังไม่เต็มเดือนนี้นะครับ เราก็ได้ ใช้งานมาทั้งหมด สิบสาม คืนแล้วนะครับ ในการ กางนอนบ้านกางนอนบ้านน้อยบนรถของเรานะครับ ครั้งนี้เราเดินทางมาไกลหน่อยนะครับ จากขอนแก่นมาเชียงคานนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ แวะด้วยก็ มี สามสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ถนนหนทางทุกวันนี้สะดวกสบายนะครับ เป็นสี่เลนนะ ส่วนใหญ่นะ เมื่อก่อนสิบกว่าปีที่แล้วนี่ยังเป็นสองเลน ทั้งรถอ้อยรถอะไรก็วิ่งกัน ค่อนข้างลำบาก แต่ช่วงนี้สบายแล้วนะครับ ถนนหนทางเป็นสี่เลน แล้วก็ยังมีการ ก่อสร้าง ทำถนนหนทาง เพิ่มเติมอีกในหลายจุดนะครับ แต่ว่าก็ไปมาได้สะดวกนะครับ ก็ถือว่าเป็นเส้นทางการเดินทางนะ จากขอนแก่นมา เชียงคานนี่ก็สะดวกสบาย เส้นชุมแพภูผาม่านนี่นะครับ ก็ถือว่า มีความสะดวกสบายในการเดินทางมานะครับ ครับสำหรับการใช้งานบ้านน้อยบนรถนี่ก็ยังปกติดีนะครับ ยังใช้งานได้ปกติดี ในช่วงหัวค่ำสัก สี่ห้าทุ่มรู้สึกว่าจะมีลมนะครับ มีลม อ่า มีลม เราก็เลยต้องได้หาเชือกหาอะไรไปมัด จุดที่ เราคิดว่า มันอาจจะหลุดได้นะ ก็มีจุดหลังคา บางจุดนะครับ เราก็ลวดเอาเชือกมัดไว้นะครับ ยังไม่ได้ไปซ่อมแซมนะครับ ก็ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เพื่อความสบายใจเฉยก็ ใช้งานได้ดีนะครับ เราซื้อมาจากพี่ธาราบ้านบนรถนะครับ ในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้ทั้งชั้นบนชั้นล่าง เทเลสหน้าหลังออนนิ่งซ้ายขวา มุ้งลวดผ้าม่าน แอร์มุ้งนะครับ นี่คือส่วนที่เราได้มาเป็นสแตนเลสอลูมิเนียมนะครับ เราก็แจ้งลงเล่มเป็น ตู้บรรทุกนะครับผม แจ้งลงเล่มเป็นลงเล่มเป็นตู้บรรทุกนะครับ การแจ้งก็ไม่ยากครับ ใช้สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาคู่มือรถนะครับผมขับเข้าไปเลยในช่องตรวจสภาพ หลังจากนั้นก็ นายช่างตรวจสภาพก็จะตรวจนะครับ ตรวจให้เรานะครับ เขาก็จะถามเราว่าจะลงเป็นแบบไหนเราก็ว่าไม่รู้ครับขอให้มันถูกต้อง <laughs> เราก็รู้ไม่รู้จริงๆนะครับก็ก็ไม่เคยเห็นตู้แบบนี้เหมือนกัน แต่เขาก็ให้ผ่านนะครับเป็นตู้บรรทุกนะครับ ใช้เวลาสักครึ่งวันนะครับในการแจ้งจด หลังจากนั้นก็ ชั่งน้ำหนักนะครับได้ สองพันหนึ่งร้อย กิโล รถคันนี้เดิมๆมัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มีวินกันชน รอบคันแล้วก็กันแข้งเป็นเหล็กอีกนะผมว่าน่าจะมีสองร้อยกิโล รวมแล้วก็ พันสองตันแล้ว แล้วก็มีตู้นี้เข้ามาผมก็เลยประเมินให้ว่า น่าจะอยู่ที่ น่าจะอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลประมาณนี้นะครับ สำหรับตู้นี้เนาะก็ถือว่า ยังพอรับได้นะครับ ไม่ไม่เกินสามร้อยก็ยังถือว่า โอเคอยู่นะครับ ใช้เวลาทำแจ้งจดอยู่ครึ่งวันนะครับผม ก็เสร็จสบายใจนะครับ ก็จะเสียเพิ่มเติมในส่วนของ ภาษีนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องน้ำหนักนะ เรื่องราคาที่มันจะเพิ่มขึ้นเนี่ยจากปกติ รถกระบะปกติของเรา จ่าย หนึ่งพันห้าสิบ บาทหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็อาจจะมีเพิ่มเข้ามา สองสามร้อย เรื่องน้ำหนักที่เพิ่มเติม นะครับก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ เราก็ผ่านด่านตำรวจมา หกเจ็ด ครั้งแล้วนะครับ ก็โอเคผ่านได้ตลอดไม่ไม่โดนจับนะครับ ก็ ให้เขาดูคู่มือ ถ่ายเอกสารไปด้วยเนาะ ก็ผ่านได้ดีนะครับ ครับผมประเด็นต่อไปนะครับ ช่วงที่มาถึงที่พักนี่แล้วก็ผมก็เอากีตาร์มาเล่นนะครับ ก็เสียบแจ็คเข้าไป เข้าตู้โดยตรงเลยนะครับแล้วก็ ไม่มีเอฟเฟกต์หรืออะไรนะครับเป็นตู้ขนาดเล็ก นะครับ ก็เปิดเพลง ก็ใช้ เจ บี แอล ตู้บลูทูธของคุณหนึ่งก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วย ก็เปิดเพลง บี จี เล่นนะครับคอนเสิร์ตนะครับ ก็เกือบเกือบครบ <laughs> เกือบครบคอนเสิร์ตมันนู่นนะ ได้สักเกินสิบเพลงอยู่ประมาณสักสิบห้าเพลงนะครับ ก็เล่นเล่นซ้อมไปนะครับ การได้ฟังบ่อยๆนี่ก็ถือว่าดีนะครับ เราได้ ทบทวนบทเพลงต่างๆนะครับ การใช้งาน เมื่อวานนี้ ไม่มีเสียงฮัมเลยนะ ไม่มีเสียงจี่เสียงฮัม อืม ผมว่าโอเคอยู่นะครับ ก็มีนิดหน่อยนะ เป็น เป็นธรรมดาของกีตาร์ แต่ไม่ถึงขั้น ส่งผลรุนแรงนะครับ แต่ว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยมี มีเสียงจี่เสียงฮัม เพราะว่า เราใช้ตู้ เค บี ร้อย ก็เป็นไปได้นะ ผมว่า เรื่องตู้แอมนี่มีเป็นไปได้ ว่า ตู้มันสมบูรณ์ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือระบบไฟหรืออะไรต่างๆด้วยนะ มันก็มี มีส่งผลนะครับ อีกอย่างหนึ่ง เวลาเราเล่นแล้ว เสียบเข้าตู้แอมเล็กนี่รู้สึกว่า ซัสเทนก็ยาวดีนะ อ่า ไม่ ไม่ได้ขี้เหร่ เสียงก็กลมกล่อมดี รู้สึกได้เลยว่าเสียงที่มันมา มันก็มาจาก ตัว material ตัววัสดุของกีตาร์เราด้วยนะครับ อ่า มันจะมีความเป็น เวลาเราเล่นก็มีความกลมกลืน อ่า เหมือน เหมือนมัน กลมกล่อมในตัวมันอ่ะ อ่า จะเรียกว่าไง <laughs> มัน มันโอเคอยู่นะ กีตาร์ตัวนี้ผมมองว่าโอเคอยู่นะครับ อ่า ก็เล่น ก็ซ้อมนะครับ ช่วงนี้เราเห่อของใหม่อยู่นะครับ แล้วก็นำมาเล่นด้วยนะครับ ครับผมสำหรับภาพชุดต่อมานี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ผมก็ได้นำเอากีตาร์มาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้องยอมรับเลยว่าตอนเช้านี่เราเล่นไม่ ไม่ไหวนะ เพราะว่าอากาศมันเก้าองศา มันเย็นเลยนะครับ อากาศเย็นนะ มันไม่ไหวนะ ก็เลยเอามา ผมก็มา มาเช็คเพลงด้วย มันข้อดีอย่างหนึ่งของกีตาร์ตัวนี้ผมไปศึกษาดูก็คือ แนว Telecaster นี้มัน กลุ่มศิลปินในฝั่งของ เพลงคันทรีนะครับ เขาจะนิยมใช้ Telecaster นะครับผม ผมก็เลยตั้งใจว่าจะ ลองเช็คดูเพลงที่มีเพลงไหนที่ โดดเด่นบ้างเพลงคันทรีนะแล้วผมก็จะแกะเล่นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการได้กีตาร์แนว แนวนี้มานะครับ หรือได้กีตาร์ใหม่มานี่นะหมายถึงกีตาร์เก่าที่ไหนมาใหม่ที่นี่นี่นะ นะครับก็รู้สึกว่าทำให้เราอยากเล่นอยากฝึกซ้อม เออของใหม่เหมือนเด็กๆนั่นแหละครับอืมนี่ก็ดี ได้ฝึกซ้อม เล่นนะครับผม วันนี้ผมถือว่าดีนะครับ ก็ได้ไปพบว่าก็มีเพลง เพลงหลายเพลงอยู่นะครับเท่าที่เห็นเมื่อเช้านี้นะครับ มีเพลง Lady ของ Kenny Rogers นะครับแล้วก็ Iceland ของ Kenny Rogers ที่ The บี จี แต่งให้นะครับ แล้วก็มี ศิลปิน ที่เป็นเพลงคันทรีอีกหลายเพลงอยู่ Sutter Mill นี่ก็คันทรีนะครับ นะครับก็ได้ ก็สักเกือบเกือบสิบเพลงอยู่ครับที่หาได้เมื่อเช้าก็ แต่ยังก็ไม่ได้ซ้อมหรอกครับแต่ว่าก็เช็คดูไว้เดี๋ยว เรากลับไปบ้านหรือมีโอกาสมีเวลาเราก็จะลอง ซ้อมเล่นดูนะครับ อ่าแล้วก็ รู้สึกว่าเมื่อเมื่อวานนี้ ก็ได้ดูของเอ่อ เขาทำเป็น short video ของเบ้เงียบเสียงนะ เขาก็มีมีเอ่อน่าจะศิลปินชื่อจูเลียตหรืออะไรสักอย่างนี้แหละครับที่เขาเล่นแนวแจ๊สนะครับ เขาก็ใช้ Telecaster ในการเล่นนะครับ ก็ค่อนข้างหลากหลายนะศิลปินแจ๊สเองก็เล่นนะครับ นะคันทรี แจ๊สบลูก็อาจจะพอมีอยู่นะครับผม ที่เล่นในแนว Telecaster นะครับเท่าที่ดูนะครับ ครับการที่เรานำกีตาร์มาครั้งนี้เราได้ใส่กล่อง เป็นเคสแข็ง ในการใส่กล่องกีตาร์มานะเคสแข็งเราก็ ใช้มานานแล้วล่ะครับ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว นะครับ เป็นเคสแข็งนะครับก็ใส่มาก็ รู้สึกว่าจะโอเคอยู่ใส่ได้ใส่ได้ทั้งทรง Strat และ Tele นี้นะครับแต่ไม่ใช่กล่อง tweed case หรือเป็นกล่อง ของ Fender โดยตรงนะครับเป็นของใส่กีตาร์ไฟฟ้าทั่วไปนี่แหละครับ ราคาไม่ ไม่แพงนะครับเราซื้อมานานแล้ว ก็พอใช้ได้อยู่ก็เลยนำมาใส่นะครับ เวลาเดินทางอย่างนี้ต้องใส่กล่องแข็งนะครับเผื่อว่า มีของอะไรตกหล่นมาใส่กีตาร์หรือ อะไรอย่างนี้เนาะการใส่กล่องแข็งก็รู้สึกสบายใจกว่ากันนะครับ ครับผมสำหรับข้อสรุป อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่มันอากาศหนาวแล้ว ผมก็เลยเอาขึ้นมาซ้อมอยู่บนบ้านน้อยบนรถชั้นสองโอ้รู้สึก อุ่นดีกว่ากันนะเอออากาศ อยู่ในห้องน้อยบ้านน้อยบนรถของเรานี่อุ่นกว่า นะครับ อ่าก็ถือว่าดีเลย พอที่จะซ้อมได้ข้างบน แล้วก็เลยมาเล่า ประสบการณ์ต่างๆให้ฟังด้วยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและฟังผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ